วันนี้นะคะเรากำลังจะเข้า ฟ้าแลบ10 กว่าคัน ทีมงานช่างต๋องรามอินทรา
พี่หญิงพี่พึ่งเขาต่อยกันอยู่ข้างหน้า
มา มา มาเลย ซ้ายมา
เรามาลายนี้ก็ได้มั้งเนี่ยง่ายๆ อ๋อมันไม่ใช่มันเบียดเครื่องทิ้งมันได้ใช่ไหม
อ้าวเจ้าของรถอ่ะ
ยางอีนุ่นเนี่ยต้องเปลี่ยน ยางอีนุ่น เฮ้ยมันหายสาบสูญไปแล้ว
พี่เอ๋ทำอะไร
แล้วพี่ดูนะ หินก้อนใหญ่อะ ถ้าฟาดมากระจกทะลุแน่นอน
สายมาสายมาอีกสายมาอีก เอาตรง ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว มาตรงตรง โอ้เราเคลียร์ทางแล้ว
ออดไม่ออดออดไม่ออด
ดูกระเดี่ยว
เข่าเสื่อมไปแล้วเข่าเสื่อมไปแล้ว
ซ้ายซ้ายโอ้ซ้ายโอเค
เลยไม่เป็นไรไม่มีอะไร ไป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 เลยครับ
ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้
สาวไม้ยัดไว้ยังร่วงเลย อ๋อสายไฟสายไฟ
พี่นุชโชว์หน่อยพี่นุชโชว์หน่อย
เดี๋ยววินไหมวินไหมวินไหมแล้ว
อะไรนะ
ขึ้นนี่
เอ๋บอกว่าจะเบี่ยงซ้าย
จะมาให้ฝีมือ
ซ้ายหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ้ายอย่าเพิ่งซ้าย
ไปไปไปอย่างนั้นแหละ
ไว้ก่อนขวาไว้ก่อน
ไป
ไปอีก
ระวังแขนระวังแขนระวังแขน
ขวาเลยขึ้นขวาก่อนเลย ขวาได้ก่อน เอาค่อยๆนะค่อยๆดิ ได้
แน่นอนที่สุด
เล่นให้เด็กเหมือนเดิมไหม
ล็อกหน้าล็อกหลังเปิดหมดเลย
หมดเลย ไปง่ายไปเกียร์สองเกียร์สามแล้ว
เต้นจะนอนอยู่แบบนี้
เดินเกียร์อะไรดีเนี่ยเกียร์สามแล้ว
อ่ะหลบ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 เขาจะส่ง
หมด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 แล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ไปซ้าย
รู้แล้วรู้แล้ว ทำไหมล่ะคนนี้ ทำตรงทำตรง ทำตรง เอาเฮ้ยเอาไว้ขี่สวยๆสักคันนึง มันไม่ใช่แนวอ่ะ
ป้าติดกระโปรงหน้า
ล้อมันเล็กไง
เดี๋ยว อะไรครับ ขวาหน่อยพี่ ขวาไว้ขวาไว้
จะขยับก็ ไปได้แล้ว
มาเลยพี่มาเลยวินอีกนิดหนึ่งนิดเดียวหลุดเลย วินช่วยหน่อยนึง
ไม่ได้เปลี่ยนร้ายเปลี่ยนขึ้นนี่เปลี่ยนตรงนี้ เออนั่นแหละ เอาต้น ถอยนิดนึงถอยนิดนึง พอ ให้หักซ้าย อ๋อหักซ้าย ซ้ายเยอะๆเออ ไปทางนั้นเลย ไปหน่อย ระวังล็อกซ้าย ซ้าย ซ้ายอีกซ้าย ซ้ายไปหน่อยซ้ายไปหน่อยโอเคเติมเยอะๆยก เชื่อผมแต่แรกก็จบแล้ว เปิดลายแล้วมันขึ้นไม่ได้แล้วเปิดแล้วมันขึ้นได้แต่ไม่ว่าเลย ยังจะหลังอยู่นั่นน่ะ
ไอ้คันวีโก้ช่วยวินนะ
ตรงอย่างเดียวไม่ใช่บอสตรงอย่างเดียวนะ
เจ๊ลอยเสียวไหม
โอ้ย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 
เจ๊ลอยเสียวไหม
บอลขวาไปหน่อยขวาขวา ขอขวา บอกให้ไปขวา นั่นแหละ ขวาไปล้อขวาไปจะสูดซ้ายทำไมไปตรงๆอย่างนั้น ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงโอเค ไป ไป ซ้ายไปหน่อย โอเค ขวาไป มาพี่รุธลงร่องมามือว่าให้ขวามือว่าปีนขึ้นยอดนั้นเลยก็ได้พี่ มาเดินมาดิเดินมาดิ มาสวย
ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
เฮ้ยคืนซ้ายหน่อยพี่คืนซ้ายหน่อย คืนซ้ายหน่อยเดี๋ยวล้อพับ ซ้ายซ้าย ขวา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  ถอยหลังถอยหลังหักขวาหน่อย โอเคไปตรงๆ เฮ้ยเยอะไปเยอะไปคืนหน่อยคืนซ้ายหน่อย หญิง
ข้างหน้าขยับเดินหน้าหน่อยได้ไหม
กูจะเหยียบ
พอแล้ว แกจะเอาคอนเทนต์พวกพี่ไม่ได้นะ
รอบอลกันเหรอรอบอลกันเหรอพี่เอ๋อะ
เดี๋ยว รีบไง เดี๋ยว
เดี๋ยวรอบอล
เดี๋ยวมาได้นะ ไป พอจอดนิ่งเลยครับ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  ไปตรงไปเลยครับ
ไปแล้วยังไม่สะดุ้งสะเทือนยัง
น้ำเยอะ
ดำหน่อย
ฉันคนเดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงข้างความอ้างว้างนั้นมันเริ่มเกาะกิน
โคตรหล่อโคตรหล่อเลยอ่ะ
ใจ นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เธอแค่ลำพังฉันต้องกลายเป็นเหมือนกับคนขาดคนให้คอยโซพยายามอิง หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร กินคนเดียวเดินคนเดียวฉันคนเดียวไม่มี ฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ เอาใหม่ ฉันไม่กลัวไม่ว่าเจอเรื่องอะไรฉันก็รู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ เพราะว่า ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันเธอมีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกล
ไปช้าไปนิด เอาใหม่เอาใหม่ถอยใหม่ ถอยเยอะอีกทีนึง อ๋อ ปิดซ้ายหน่อย38ไปไม่ได้อายเขานะ
มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
ขวาไปขวาไปขวาลงล่องไป
ซ้ำ ยอมรับว่าวันนี้ฉันยังไม่แข็งแรงพอและฉันต้องเสียน้ำตา
ยุงได้อย่าให้เป็นทุ่นนะ
เออไปท่านั้นแหละไปฝั่งนู้นเลยไม่ต้องมานี่ไปนู่น
ลงก่อน
ไม่ต้องขวาง
เดี๋ยวเอาต้นไม้ขวางไว้ก่อน โอ้ยเหี้ยลายนี้หนักกว่าลายนู้นอีก
ลายนี้ง่ายกว่า
ที่เกาะบางนี้ก็ได้
นั่นแหละไปล้อตรงๆไปเลยนะสับสองก็โดดนอนไปเลยนะ
ตามเขาเลยนะ
เติมดิ เติมแล้วซื้อแรงๆหน่อย ซ้ายซ้าย บอกให้ซ้าย
ครับครับครับ
ไปไปไปท่านั้นแหละ ไปรถตรงไปซ้ายไปซ้ายไป เหลี่ยมแบบนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวยังไงล้อมันไปเองไม่ค่อยเหลี่ยมนะ เดี๋ยวก็เอาแท็กเนี่ยมัดตัวเต้าไว้ด้วย
ตลาดนี้มีแต่เวอร์เนียได้ไหม
ลูกเยอะลูกเยอะ
เราก็คือใช้ความเก่า ต้นไม้มันบังตาทั้งเสาพี่เต๋า ถ้ามองเห็นตามก็คือตามลายมาเลย เนี่ยจริงๆมันโผล่นี่นะเนี่ย ไม่ใช่หรอ
58
เหรอ
ฝนกระหน่ำแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 4:58 นาที
ฝนลงแล้ว อะไรวะเงียบมาตั้งนานมีหลุดโผล่มา
มันได้ยินด้วย
อ๋อหลับไปสองตื่นแล้วสิมีเสียงแล้วเนี่ย
พี่หญิงชาร์จแบตไปแล้วแน่เลยเนี่ย
ได้ไปสองชาร์จแล้ว ไปทางไหนวะเนี่ย
ก็นั่นแหละก็ขวาเนี่ย
หาอยู่สักครู่
ทางขึ้นมันไม่เหมือน ทำไมไม่ถ่ายดูว่ากำลังเช็ดฝ้าอยู่ เช็ดฝ้า ตายแล้วทีนี้มองไม่เห็น ระวังนะ โดดขึ้นอย่างเดียวเลย เฮ้ยมันทำไมปีเยอะจังอะ เนี่ยจะเอาหน้า